โอเคครับก็มาถึงวิธีติดตั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาติดตั้งให้ดูนะครับ ดูก่อนว่าเครื่องมือมีอะไรบ้าง ไม่ไม่ไม่เยอะเลยนะครับ มีหกเหลี่ยมนะครับ เป็นเบอร์นะครับ เป็นหกเหลี่ยมมิลนะครับผมอ่าห้ามิลนะครับ เบอร์ห้านะครับ แล้วก็เบอร์ สี่นะครับ แล้วก็มีไขชิวก็คือตัว สองจุดห้า นะครับผม ก็เริ่มเลยนะ ก่อนอื่นก็ไขตัวน็อตสี่ตัวออกก่อน อันนี้คือน็อตที่มาจากโรงงานนั่นเลยนะครับ แต่ว่าตัวหน้าเนี่ยผมจะเพิ่มไปให้นะครับ เพราะว่าพอใส่ชิลใส่แหวนยางเนี่ยมันไม่ถึงผมก็เลยจะใส่เป็น แถมไปให้นะครับผม เป็น เอ็ม หก นะครับ ยาว สามจุดห้า นะครับ แถมไปให้ อ่ะโอเคพอถอดแล้วเนี่ยติดตั้งง่ายมากครับผมก็คือ ด้านไหนก่อนก็ได้นะครับผมแล้วก็ในซองนี้นะครับผมอ่ะจะมีแหวนยางนะครับที่จริงน็อตตัวนี้มันจะอยู่ในซองด้วย ผมพอดีออกมาแล้วไม่เป็นไรจะแถมให้ นะครับผมก็จะมีตัวแหวนยางนะครับผมก่อนอื่นเลยก็เอาน็อตมาใส่เข้าตัวขาชิวก่อน นะครับ อย่างนี้นะฮะ ครับผมแล้วก็ตัว เอ็ม หก ตัวยาวนะครับ แล้วก็ อ่าจะมีเอา ตัวแหวนยางนะครับไว้ใต้ชิวนะครับ หลายท่าน สอบถามมาหลายคนแล้วนะ <laughs> นี่ครับติดตั้งอย่างนี้นะอ่าโอเคนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป นะครับ โอเคเนี่ยครับ สิ่งที่สังเกตง่ายๆเลยอ่ะถ้าเราเนี่ยอันเนี้ยคือปัญหาของการติดตั้งเลย เพราะว่าตัวจุดยึดชิวของ MT07 เนี่ยเขาจะความขนานเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน มันจะไม่เท่ากัน ดังนั้นถ้าเราไขอย่างอื่นแน่นไปก่อนอ่ะ มันจะกระดกเห็นไหมฮะ มันจะกระดกลอยมาเลยเห็นไหมมันจะกระดกลอยไปเลยนะครับ ถ้าเราคลายออกมันจะตกมา ดังนั้นเราต้องไขพร้อมกัน คล้ายๆกับการไขเสื้อลูกสูบมอเตอร์ไซค์นะครับ ต้องต้องต้องพร้อมกัน ต้องไขเข้าไปพร้อมกัน ถ้าเราไขอย่างอื่นแน่นก่อนเนี่ย มันทำให้เกิดการล้าง อันนี้แหละปัญหาที่ที่เราเจอว่า เอ๊ะทำไมใส่ชิวไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ผมหรือแบรนด์อื่นเนี่ย มันเกิดรอยร้าวที่ตัว อ่าจุดยึดชิวนะครับผมหลายท่านน่ะล้าวไปแล้วแต่ว่าไอตัวชิวมันบังอยู่ก็เลยไม่เป็นไรนะครับอันนี้ผมผมบอกคือเทคนิคที่ร้านเวลามาติดตั้งที่ร้าน ทางทีมงานผมหรือตัวผมเองเนี่ยถ้าผมอยู่ก็จะติดให้ก็จะอันนี้ก็จะบอกอ่าการติดตั้งไปให้ด้วยนะครับว่ามันต้องไขเข้าไปพร้อมๆกันถ้าเราถ้าเราขัน ถ้าเราขันด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยมากกว่ามันก็จะกระดกอ่ามันก็จะกระดกอย่างเงี้ยพอกระดกในนี่นั่นปุ๊บเราไปอัดอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะไปงัดไปด้านที่นั่นมาอันเนี้ยผมอยากจะฝากไว้นะครับเพราะว่าเห็นหลายท่านแล้วว่าเอ๊ะทำไมมันเพราะว่าเราทั้ง circuit ทั้งเอ่อลองในสนามทั้งใช้เองออกทริปเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเรื่องรอยร้าวเลยก็ตึงๆมือครับอันนี้ก็ไปละข้างหนึ่งนะครับผม โอเคต่อไปก็เหมือนนะครับ ทำเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็ทำเหมือนกันนะ นะครับ โอเคนะครับเหมือนกันแล้วแล้วก็ใส่เข้าไปที่ตัวด้าน ซ้ายกับขวานะครับติดตั้งง่ายครับรุ่นนี้ไม่ยากบอกเลยนะครับ ง่ายกว่ารุ่น V นะครับก็อย่างที่บอก ไขเท่าๆกันอย่าเพิ่งไปไขแน่นนะครับ ให้มัน คล้ายๆเสื้อสูบเลย นะครับ มันจะทำให้การติดตั้งสมบูรณ์แล้วก็จะไม่มีการร้าวอะไรเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะหลายคนเนี่ยผมคิดว่าถ้าไขด้านใดด้านหนึ่งแน่นแล้วอัดมันก็จะงัดเกิดขึ้น อันนี้สำหรับ MT ศูนย์ เจ็ด ปี สองพันสิบแปดถึงสองพันยี่สิบ นะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับส่วนตัวชิวของเรานะครับ ตัวชิวของเรานะครับ ก็ทางทีมงานเนี่ยก็จะได้แพ็คไปให้นะครับแล้วก็ใส่ตัวนะครับตัว ตัวน็อตตัวนี้ไปให้นะครับตัวน็อตตัวแหวนยางเนี้ยไปให้เลยเพื่อสะดวกในการติดตั้งนะครับผมนะครับใส่ไปให้เลยเพราะหลายท่านเนี่ยชอบเอาเอายางเนี่ยมาอยู่ด้านนอกไงตอนนี้ทีมงานก็เลย ประกอบตรงนี้ไปให้เลยแล้วก็เนี่ยครับ ใส่เข้าไป นะครับ ปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วครับ ง่ายมาก วี หนึ่ง แล้วก็ล้วงเข้าไปใส่น็อต นะครับก็ น็อตนะครับ เอ็ม สี่ นะครับผมนะผมก็
เดี๋ยวเอามาโชว์มัน
เนี่ยครับ ก็ที่แถมให้ไปสี่ตัวก็ใส่เข้าไป ก็ทีมงานแล้วก็ หิวก็กินอะไรจับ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 ไปก็มีเสียงครับเข้าไปไม่เป็นไรนะครับผม สบายสบาย <laughs> รีวิว Werewolf ก็รู้ครับแนวสไตล์เรียวๆนะครับผมนะฮะได้รถมาก็แกะท้ายสั้นให้ดูอะไรให้ดูส่วนท้ายสั้นเรานิดนึงครับกำลังผลิตอยู่ตอนนี้ผลิตไม่ทันเลยนะครับ โอเค นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ากล้องมานะครับ เต็มนะครับ ก็ไขให้ตึงมือนี่พออย่าไปแน่นมากเพราะว่ามีแหวนยาง นะครับ ส่วนน็อตแหวนยางเนี่ยก็ถ้าหล่นหายนะครับ เวลาถอดชิวล้างหรือว่าอะไร นะครับ ก็มาเบิกได้ที่เพจนะครับ มาเบิกได้ที่เพจ Werewolf นะครับ ส่งให้ฟรีนะครับ ส่วนชิวเนี่ยเวลาใครล้มมาหรือเป็นรอยลึกอะไรมาขับมาที่ร้านถอดขัดให้ฟรีนะครับ บริการหลังการขายเราเน้นนะครับ Werewolf เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็มีการลองเอาไปขี่แล้วนะครับ ทางทีมงานไปสุพรรณบ้างไปทำธุระส่วนตัวก็ตัดลมดีนะครับ ผมพอดีตอนนี้กล้อง GoPro เราเสียหายอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้ทำรีวิวตอนขับให้แต่ไม่เป็นไรครับ ก็บอกเลยว่าได้ทดสอบก็บอกเลยว่าสินค้าตัวนี้เราผลิตมาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วทดลองใช้ผมเองก็ทดลองใช้เองก็ตัดลมโอเคนะครับ เหมือน MT ศูนย์ เจ็ด อ่าปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับ นะครับ รูปแบบการตัดลมเหมือนกัน เพราะว่าเราผมทำให้มันมุมเนี่ยตัดลมเท่ากันนะครับผม อันนี้ก็จะสูงกว่า วี สาม นิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ทางเพจ Werewolf ได้นะครับผมราคา สามพันสองร้อย บาทนะครับผมจัดส่งฟรีนะครับฝากด้วยครับกับสินค้าตัวใหม่ตัวนี้ครับ เจ้า GT ศูนย์ หนึ่ง นะครับตัวนี้นะครับสำหรับ MT ศูนย์ เจ็ด ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ นะครับผมแล้วก็บอกไปเลยเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราได้รู้แล้วว่า เอ็ม ที รุ่นที่สามนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กำลังเข้ามานะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เราก็ยังพัฒนาชิลอยู่ แล้วก็ยังผลิตขายอยู่นะครับสำหรับคนที่ใช้ MT ศูนย์ เจ็ด ไม่ว่าจะเป็นรุ่นรุ่นแรกนะครับ ปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด เนี่ย เราก็ยังมีผลิตสินค้าอยู่เรื่อยๆ ไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็ตัว MT ศูนย์ เจ็ด ปี สองพัน สิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ เนี่ย เราก็มีสินค้าผลิตแล้วก็พัฒนาขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ทาง Werewolf เนี่ยเราบอกเลยนะครับ เรื่องสินค้านะครับ มีการรับประกันก็ยังอยู่ อะไหล่ก็ยังอยู่ ไม่ต้องห่วงนะครับ ซื้อสินค้าจากเพจเราไปนะครับ สินค้าทุกตัวหรือว่าอะไหล่ทุกตัวเรามีผลิตอยู่ตลอดนะครับโอเคท้ายนี้นะครับ ก็ฝากเพจ Werewolf นะครับ กดไลค์กดแชร์ถูกใจคลิปนี้ก็แชร์กันให้หน่อยนะครับผม แล้วก็ติดตามผลงาน Werewolf ครับ ดีไซน์ขึ้นมาเรื่อย หรือว่าใครต้องการรถขึ้นมาขึ้นแบบกับ รถที่เราไม่ได้ทำไว้ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ เผื่อคิวเราว่างดีไซน์ให้นะครับผมนะครับผม ก็ท้ายนี้นะครับ ม้าที่ว่าเร็วแล้วก็ยังแพ้ลา
ทำไมครับ
ก็ผมขอลาไปก่อนครับ